สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะะเดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่ เจ็ด กันก่อนเนาะซึ่งวันที่ เจ็ด แอดให้เด่นที่ สาม กับ เก้า ไปนะคะ ในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจเนาะแปด สาม เจ็ด นะคะ เด่นที่ สาม มาแต่ สาม เจ็ด แอดก็ไม่มีเนาะดูมาถึงแค่ สาม หก นะคะแต่ว่าไปเข้าตารางนะพี่ๆจ๋าสาม เจ็ด คือเข้าตารางเนาะส่วนล่าง เก้า หก ก็มาตรงๆตัวที่แอดเน้นสำหรับในรอบเฉพาะกิจนะคะ อ่ะตารางเรามาคู่กันอยู่แล้วเนาะในรอบพิเศษนะคะสี่ สี่ สามนะคะพี่ๆจ๋า เด่นที่สามมาสี่ สามไปเข้าตารางตัวที่แอดจับคู่ก็ไม่มาเนาะสี่ สามนะคะอันนี้คือเข้าตารางนะส่วนล่างศูนย์ สี่อ่ะศูนย์ สี่มาในชุดกันดูไปเน้นที่สี่ หกมาศูนย์ สี่พี่น้อง เนี่ยมา มาแล้วแต่แต่ไม่ได้ตัวที่แอดเน้นนะคะ เนี่ยเบิ้ลก็ให้ไปที่ศูนย์กับสี่ นะคะมาศูนย์ สี่ อันนี้ถ้ามาสี่อ่าสาม สี่ สี่เรายังจะได้เบิ้ลอีกเนาะอ่าในรอบปกตินะคะสาม แปด สี่ล่างศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่มาเด้งๆเลยนะคะพี่ๆจ๋ามาเด้งๆเลยนะคะสำหรับในรอบ วี ไอ พี เนาะศูนย์ ศูนย์ สองล่างแปด สอง แอดมีสองศูนย์นะคะพี่ๆจ๋ามีสองศูนย์มาในตัวกลับส่วนล่างแอดหลุดไปเนาะ อ่าตัวที่แอดจับคู่นะคะ มาสามคู่อ่าสี่คู่นะคะพี่ๆจ๋าในรอบเฉพาะกิจล่างเนาะพิเศษล่างนะคะ ปกติล่างแล้วก็ วี ไอ พี บนแตกสี่หน่อยนะคะพี่ๆจ๋าเพราะว่าตัวนี้มาเด้งๆเลยเนาะอ่ะยังไงก็ตามต่อแล้วกันเนาะพี่ๆจ๋าสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะแอดแจ้งไว้ก่อนนะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันดู แอดก็ไม่รู้ล่วงหน้านะว่าจะมาตัวไหนเนาะตามสูตรนะคะพี่ๆจ๋าแล้วก็พี่ท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางเนาะสามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนนะคะเพิ่มเพื่อน ตามนี้นะคะ ไอ ดี ไลน์ของสาวบึงต้องเป็นอันนี้เท่านั้นส่วนเข้ากลุ่มเดี๋ยวแอดดึงเองนะคะเดี๋ยวแอดดึงเองเพิ่มเพื่อนส่งสติกเกอร์มาได้เลยนะ อ่าวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า นะคะพี่ๆจ๋าอ่ะสิบห้าถึงสิบแปดแอดไม่ได้ลงแนวทางให้เนาะอาจจะดูเวลาก่อนกลับสกลนะคะกลับไปธุระด่วนเนาะ แล้วก็วันนี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด แอดไปเชียงใหม่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด ยิงยาวเลยไม่ได้ลงแนวทางเลยนะแต่กลับที่บ้านอาจจะมีเวลาเนาะพี่ๆจ๋าถ้าใครสนใจในกลุ่มก็แอดไลน์มานะคะในกลุ่มเรามีหลากหลายแนวทางให้เลือกเด้อ อ่ะสายหุ้นสายหุ้นปังทั้งวัน แนวทางเลขทูปด้วยนะคะมาเดี๋ยวเรามาตามกันต่อของวันที่ แปดนะคะแอดลงสองสูตรนะแจ้งพี่ๆสมาชิกที่เข้ามารับชมใหม่ก่อนนะคะเดี๋ยวจะงง แอดลงสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมนะพี่ๆจ๋า อ่าชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะแต่ละคนแต่ละท่านก็ ชอบต่างสูตรกันออกไปนะคะ มาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกันก่อนเลยนะคะสำหรับในสูตรมัดรวม เดี๋ยวแอดเขียนแป๊บหนึ่งนะคะ มา ตารางตัวเด่น ตารางตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่ สอง สี่ เก้านะคะเก้าหรือหก ห้า หนึ่ง เจ็ดนะคะส่วนเด่นสุดเนาะแอดให้เด่นไป ที่สี่แล้วก็ห้านะคะ เด่นไปที่สี่แล้วก็ห้ามาดูกันว่าสี่มีตัวไหนกันบ้างสำหรับสี่แอดให้ไปที่สี่ หนึ่งนะคะ สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เก้านะคะถ้าใครไม่ชอบจับในตารางนะพี่ๆจ๋าสามตัวก็เช่นกันเนาะ อ่ะส่วนเด่นที่ห้านะคะแอดให้ไปที่ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า แปดนะคะ ชุดกัน หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า สี่ สาม เจ็ด สองนะคะพี่พี่จ๋าตัวเดิมที่ต้องระวังก็คือ สอง ศูนย์นะคะตัวเดิมที่ต้องระวังก็คือสอง ศูนย์ อ่าใครชอบก็สามารถตามได้เนาะแต่วันนี้แอดก็มีเบิ้ลมาเพิ่มอีกนะคะพี่พี่จ๋าอันนี้สำหรับสายเบิ้ลเนาะถ้าชอบค่อยนำไปพิจารณาดูอีกทีแล้วกันนะคะที่สาม สามกับเจ็ด เจ็ดเนาะสายเบิ้ลนะคะส่วนตัวที่แอดเน้นนั้นนะคะเด่นที่สี่ เด่นที่สี่แอดเน้นไปที่สี่ ห้า สี่ เก้านะคะ ห้า เจ็ด ห้า แปด ชุดกัน หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้านะคะพี่พี่จ๋าหากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันจดไว้แคปไว้นะคะใครไม่ชอบสี่ เก้ากลับหัวเป็นสี่ หกนะคะ หนึ่ง หกอ่าหนึ่ง เก้าหรือหนึ่ง หกนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะแนวทางอาจจะหลายตัวหน่อยเนาะเพราะว่ารวมทั้งหมดสี่นอยนะคะสำหรับท่านไหนสนใจสายวิ่งสายรูดแยกเป็นหน่อยๆก็ในกลุ่มได้เลยนะพี่พี่จ๋าอ่ะจดไว้แคปไว้นะคะแอดก็ขอขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะอาจจะยังไม่ได้ตอบนะคะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ